เสนอนำเที่ยวหมู่บ้านโอทบนวัดวิถีถ้ำตาปานบ้านท่าพุดนาแงะ หมู่ที่หนึ่งตำบลนาเหร่งอำเภอนบพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราช ถ้ำตาปานเป็นสถานที่ที่มีตำนานเล่าสืบต่อกันมานับพันปีเชื่อกันว่า ตาสำรุดปาน หรือนายปาน เป็นทหารที่ติดตามพระเจ้าตากสินและมาอาศัยอยู่บริเวณถ้ำแห่งนี้ พื้นที่รอบถ้ำพบร่องรอยการตั้งทัพเช่นบ้านดินแหล่งถลุงเหล็กตีดาบการตั้งชุมชนและมีวัดอยู่หน้าถ้ำภายในถ้ำมีถ้ำย่อยหลายแห่งเช่นถ้ำพระถ้ำงวงช้างถ้ำกองข้าวถ้ำเหล็กไหลถ้ำลมถ้ำค้างคาวถ้ำแม่ชีและถ้ำถ้วยซึ่งแต่ละถ้ำมีลักษณะเฉพาะตัวเชื่อกันว่าภายในมีเหล็กไหลจึงมีผู้ศรัทธาและผู้มีวิชาอาคมเดินทางมาค้นหาอยู่เสมอด้านบนสุดของถ้ำเป็นจุดชมวิวที่สวยงามสามารถมองเห็นทะเล ชาวบ้านนาแงะและพื้นที่ใกล้เคียงมีความเคารพศรัทธาต่อตาปานจึงเรียกถ้ำแห่งนี้ว่าถ้ำตาปานหรือถ้ำเขานายปานและได้ตั้งศาลเพื่อสักการะเป็นแหล่งตำนานและทรัพยากรทางวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่าของชุมชน